การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ หกร้อยแปดสิบแปด แทงข้างหลัง ในช่วงเวลานั้น Forbidden Scroll สามอันถูกใช้ออกมาพร้อมกัน ฉางเย่ได้แต่เดาว่าพวกนั้นคงเล็งแต่เป้าหมายอื่นที่ไม่ใช่คนในกิลด์ของตัวเอง เพราะแบบนั้นผู้เล่นที่มีเลือดน้อยกว่าหนึ่งล้านก็จะเสียเลือด สามแสน ต่อวินาที นั่นหมายความว่าใช้เวลาแค่สี่วินาทีก็ถูกฆ่าตายสำหรับผู้เล่นที่มีเลือดเกินหนึ่งล้าน พวกนั้นจะเสียเลือดไป สามแสน ต่อวินาที ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ damage จาก Forbidden Scroll จะไม่คิดผลการป้องกันใดๆ แม้ว่าชื่อของคัมภีร์และการโจมตีของมันนั้นจะแตกต่างกัน ซึ่งสร้างรูปแบบการโจมตีที่ต่างกันออกไป แต่ล้วนแต่ทำ damage เท่ากัน damage ทั้งหมดที่ผู้เล่นจะได้รับก็คือ หนึ่งล้าน แต่นั่นคือสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้มาจาก Land of Savages Judgment และ Justice League เนื่องจากแต่ละกิลด์นั้นลด damage จากคัมภีร์ไปได้หนึ่งอัน damage ทั้งหมดที่พวกนั้นจะได้รับก็คือ หก ล้าน แม้แต่พวกที่มีมรดกคลาส B เองก็มีเลือดแค่ ห้า ล้านอย่างมากสุด ส่วนคลาสแท้งจะมีมากกว่านั้น น่าเสียดายที่ไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือไม่ ผู้เล่นส่วนมากก็ต้องทนกับการต่อสู้อันดุเดือดที่มีมานานกว่าครึ่งของเวลาที่ทำสงคราม ก็เป็นตามธรรมดาที่ skill ส่วนมากนั้นถูกใช้ออกมาป้องกันตัวเองแล้ว แม้ว่าจะมี healer ซึ่งมีมรดกคอยหนุนหลังเพิ่มอัตรารอดขึ้นมาบ้างก็เถอะ แต่เรื่องอุปกรณ์นั้นเอาไว้ก่อน การมี skill แปลงร่างคลาส S นั้นจะเพิ่ม ดี พี เอส แค่เพียง สาม เท่า การ heal นั้นจะยังคงเหมือนเดิม ผู้เล่นที่มีคลาส B ยิ่งแล้วใหญ่ โดยเพิ่มอัตราการ heal ได้แค่เพียง สอง เท่า ด้วยการที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนั้น พวกเขาก็แทบเอาตัวเองไม่รอด งั้นจะไป heal คนอื่นได้ยังไงกัน ด้วยจำนวนหอกน้ำแข็ง ลูกไฟ และเศษหินที่ตกลงมา จำนวนผู้รอดชีวิตอยู่นั้นก็ได้เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว ถ้า Forbidden Scroll ถูกใช้แค่เพียงอันเดียว ผู้เล่นที่มีมรดกคลาส C นั้นก็อาจจะรอดไปได้บ้าง แต่เมื่อใช้พร้อมกัน สาม อัน พลังในการทำลายล้างนั้นสามารถฆ่าผู้เล่นกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสนามรบได้เลยสำหรับฉางเย่แล้ว เขามีเลือดกว่า ยี่สิบ ล้าน ด้วยเลือดจำนวนมากขนาดนั้น เขาสามารถรับ Forbidden Scroll ได้ถึง หก อันพร้อมกัน เขารอคอยการโจมตีแบบนั้น และให้สมาชิกของโลนได้เสยสโมกเข้ามาอยู่ใกล้เขาไว้ ในตอนที่เขาเห็นสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป สัญชาตญาณก็บอกเขา ฉางเย่นั้นไม่ลังเลที่จะใช้ Vanguard's Aggression เพื่อช่วยทุกคน barrier สีฟ้าระเบิดออกมาและครอบคลุมผู้เล่นใกล้ๆเอาไว้ น่าเสียดายที่ damage จาก Forbidden Scroll เป็น damage โดยตรง ทำให้พลังป้องกันของฉางเย่นั้นไร้ความหมาย ในตอนนั้นไม่ใช่แค่ Vanguard's Aggression อย่างเดียวที่ถูกใช้ออกมา แม้แต่ skill อย่าง Shield Wall Ice Barrier skill เครื่องประดับ หรือแม้แต่ผลอมตะก็ถูกใช้ออกมา เพื่อรับมือกับการโจมตีของ Forbidden Scroll อืม นี่มันก็คือพลังของ Forbidden Scroll เหรอนะ หลายคนได้ตายลงไปเพราะใช้ skill ช่วยชีวิตออกไปหมดแล้ว นี่เป็นโอกาสที่สองที่เห็น Forbidden Scroll หลายอันถูกใช้แบบนี้ เฮียละ ฉางเย่เริ่มกังวล เขารวบรวมสติและพุ่งไปด้านหน้า ด้วยเลือด ยี่สิบ ล้านที่เขามี และ Forbidden Scroll สามอันที่ถูกใช้ออกมาพร้อมกัน ฉางเย่ใช้โอกาสนั้นเข้าไปฆ่าผู้เล่นที่ยังรอดอยู่ใกล้ๆทันที โดยทั่วไปแล้ว ผู้เล่นพวกนั้นไม่ใช่ทหาร ภายใต้การกดดันของการเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้ พวกนั้นส่วนมากล้วนแต่หมดกำลังใจในการต่อสู้ เพราะว่าพวกนั้นมาสู้เพื่อ Command Order ไม่ใช่มาฆ่ากันเอง มี healer หลายคนเองก็ได้ยอมแพ้เมื่อ เอ็ม พี ของตัวเองนั้นหมดลง หลายคนเลือกที่จะใช้ยาฟื้นฟูและผ้าพันแผลแทน แต่การใช้ผ้าพันแผลในตอนที่ถูกโจมตีนั้นไร้ค่า แต่ก็นั่นแหละ แม้ว่าจะฟื้นฟูเลือดมาได้ ห้าหมื่น แต่ก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไร เมื่อมาถึงตอนใกล้จะจบ เหลือเลือดแค่เพียงแค่ไหนก็คุ้มค่าที่จะคว้าเอาไว้ ในตอนนั้นฉางเย่ก็สั่งให้เฟลิกซ์กลับเข้าไปในช่องเก็บของก่อน ซึ่งทำให้สาวน้อยคนนั้นหลบการโจมตีไปได้ โชคร้ายที่ฟีนิกซ์นั้นยังคงอยู่ในสนามต่อสู้อยู่ อย่างน้อยฉางเย่ก็สามารถพึ่งพลังการ heal ของลิตเติ้ลสโนว์ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอว่าง เธอก็จะใช้ skill heal ให้กับฟีนิกซ์ให้มันมีชีวิตอยู่นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในตอนนี้ผู้เล่นคนเดียวที่กล้าเข้าไปสู้รอบๆสนามต่อสู้ได้นั้นก็คือฉางเย่คนเดียว แม้แต่ฟรอสต์ไนท์หรือลิตเติ้ลสโนว์เองก็ไม่กล้าทำแบบเดียวกัน แม้ว่าจะมีมรดกคลาส S เหตุผลหลักก็เพราะว่าคลาสของพวกเธอนั้นไม่ต่างอะไรกับเต้าหู้เลย ด้วยการที่ฉางเย่จากไปทำให้พวกนั้นเสียค่า Vitality ลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก skill ออร่าของเขา ด้วยการที่เลือดเหลือน้อยกว่า หนึ่งจุดสอง ล้าน พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยืนป้องกันต่อไป ฉางเย่นั้นฆ่าใครก็ตามที่เขาเห็นในสนามรบ เขาต้องการฆ่าผู้เล่นที่มีมรดกทุกคน แต่การทำแบบนั้นพลังโจมตีของเขาเองต้องสูงเอามากๆ ด้วย Charge Up Strike ฉางเย่จึงสามารถทำแบบนั้นได้ แต่ skill นี้มี cooldown นานถึงหนึ่งนาที ดังนั้นแม้ว่าพลังโจมตีของเขาจะสูง และได้ฆ่าผู้เล่นไปมากมาย แต่นั่นมันก่อนที่จะใช้ Forbidden Scroll ฉางเย่ได้ยืม damage ที่ทำใส่ผู้เล่นจาก Forbidden Scroll เขาถึงสามารถฆ่าผู้เล่นที่เหลือได้อย่างง่ายดายด้วยการที่ skill แปลงร่างนั้นทำงานอยู่ ฉางเย่ได้เริ่มเทศกาลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อทันที skill ทุกอย่างถูกใช้ออกมา โดยเฉพาะ Horizontal Sweep เอฟเฟกต์ของดาบทำงานออกมา และทำ damage ซ้ำอีกรอบ การโจมตีของฉางเย่นั้นเหมือนกับเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟ หรือไม่งั้นก็ตัดเชือกของสะพานที่มีคนยืนอยู่มากมายทิ้ง มันน่าเสียดายสำหรับคนอื่นๆแล้ว สามสิบ วินาทีอาจดูชั่วนิรันดร์ แต่สำหรับฉางเย่แล้ว สามสิบ วินาทีนั้นไม่มากพอที่เขาจะทำการฆ่าผู้เล่นเพิ่มได้อีก สามสิบ วินาทีนั้นเพียงพอแค่ใช้ skill God of War Crushing Strike ซึ่งทำ damage โดยตรงแค่เพียง หนึ่งแสน โดยจะมีแต่ทำให้ผู้เล่นบางกลุ่มกลัวก็เท่านั้นเอง สามสิบ วินาทีต่อมา โลกได้กลับไปเป็นปกติ ท้องฟ้าโปร่งขึ้นมา และน้ำแข็งก็ได้ละลาย พื้นดินเองก็กลับเป็นปกติ แต่หลังจากที่ Forbidden Scroll ถูกใช้ออกมา สิ่งก่อสร้างต่างๆล้วนแต่พังราบเป็นหน้ากอง ผู้เล่นที่ยังรอดชีวิตจาก สองพันห้าร้อย คน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อย คน ก็เป็นตามธรรมดาที่จีนจะมีผู้รอดชีวิตมากที่สุด เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยนั่นก็เพราะว่าพลังการ heal ของ Little Snow สกิล Milkmaid Deity's Ripple นั้นจะเพิ่มเลือดขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้เล่นที่รอดมา แม้ว่าจะเกือบตายก็เถอะ โดยเทคนิคแล้ว ผู้เล่นที่มีเลือดมากกว่า สี่จุดห้า ล้านจะโดนฆ่าทิ้งโดย Forbidden Scroll แค่เพียงใช้ Milkmaid Deity's Ripple ครั้งเดียวก็ลบผลของ Forbidden Scroll ได้แล้ว อืม มันก็สมกับเป็นมรดกคลาส S ไม่สิ มันเป็นเพราะว่า Little Snow ต่างหาก ฉางเย่นั้นรอดมาได้เพราะประสิทธิภาพของตัวเอง ในขณะที่คนอื่นๆนั้นต้องพึ่งการ heal ของ Little Snow เพื่อให้รอด โชคร้ายสำหรับพวกที่มีมรดกคลาส C ที่ตายไป ที่ถึงแม้เธอจะ heal ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็โดน Forbidden Scroll สามอันใช้ใส่พวกเขาอยู่ดี ตอนนี้ผู้เล่นที่ยังรอดอยู่ของจีนนั้นคือ สามสิบสาม คน และ สิบเก้า คนก็เป็นสมาชิกของ Lone Desert Smoke สำหรับ สาม กิลด์ที่เหลือที่ใช้ Forbidden Scroll ออกมานั้น พวกเขาเสียสมาชิกไปกันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแบบนั้น healer ของพวกนั้นจึงต้องทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูผู้เล่นที่เกือบจะตายไป สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆ ทุกคนมีเลือดเหลืออยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมาก ฉางเย่ก็ได้หัวเราะออกมา และโจมตีฝ่าโบสถ์ออกไปเรื่อยๆ ฉางเย่ได้ตะโกนออกมาอย่างดัง ขอบคุณที่ช่วยนะ ฮึม นี่มันคือการหยามเหรอ Hourglass Figure Wild Pussy และ Captain America ต่างก็หงุดหงิด คิดจากแผนตอนแรกของพวกนั้น การใช้ Forbidden Scroll เพื่อจะลดจำนวนคู่แข่งไป แต่เป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือฆ่าคนที่น่ารำคาญที่สุดอย่างเช่นฉางเย่ ที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ กิลด์อื่นๆนั้น ต่างก็พร้อมใจที่จะใช้ Forbidden Scroll ออกมา อันที่จริง มันบังเอิญมากกว่าที่พวกนั้นใช้ Forbidden Scroll พร้อมกัน พวกเขาถูกบังคับให้ทำการป้องกันตัวเอง และใช้ทุกอย่างที่มีฟื้นฟูเลือดเพื่อให้รอด การลงมือของพวกนั้นไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองสูญเสีย แต่ยังเป็นการช่วยฉางเย่จัดการผู้เล่นคนอื่นๆไปด้วย ตอนนี้แม้ว่าผู้เล่นส่วนมากจะถูกฆ่าตายไปแล้ว แต่พวกนั้นก็แค่ขยะ ภัยที่แท้จริงก็คือ สามกิลด์ที่ใช้ Forbidden Scroll พวกนั้นมีความสามารถที่จะสู้กับ Lone Desert Smoke ได้ เอาสั้นๆเลยก็คือ พวกนั้นได้เป็นพันธมิตรกัน และมีจุดมุ่งหมายแบบเดียวกันก็คือฆ่าผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดใน Lone Desert Smoke แล้วค่อยจัดการส่วนที่เหลือ ถ้าพวกนั้นมีคนสักพันคน แม้แต่ฉางเย่เองก็ยังคงต้องแพ้ ภายใต้การโจมตีของพวกนั้น แต่จำนวนผู้รอดชีวิตตอนนี้ไม่เป็นภัยกับฉางเย่แล้ว ด้วยความมั่นใจสุดๆ ฉางเย่แทบจะอ้าแขนต้อนรับพวกนั้นเลย ตราบใดที่ฉางเย่สามารถเอาชนะสามกิลด์ที่เหลือนี้ได้ การต่อสู้ก็คงปิดม่านลง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กลุ่มผู้รอดชีวิตด้านหลัง Lone Desert Smoke ได้ทำการโจมตีใส่ Lost Dream ลิสเลอร์ และคนที่เหลือในกิลด์ เฮ้ย พวกแกทำเหี้ยอะไรกันวะ เจ้าอ้วนฮันกวางนั้นหงุดหงิดสุดๆ เพื่อปกป้องตัวเอง เจ้าอ้วนฮันกวางได้โดดลงจากสัตว์เลี้ยงแล้วไปขึ้นขี่ฟีนิกซ์แทน ด้วยการที่สกิลแปลงร่างสองอันมารวมกัน ทำให้เลือดของเจ้าอ้วนฮันกวางนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบล้าน เขาแทบจะแข็งแกร่งเท่ากับฉางเย่ที่ฆ่าไม่ตาย เขาดึงธนูออกมาและเปิดฉากยิง น่าเสียดายที่ข้อมูลของผู้เล่นพวกนั้นถูกซ่อนเอาไว้อยู่ ยังไม่แน่ใจว่าพวกนั้นมาจากไหน แต่กำลังใจของผู้เล่นตอนนี้ตกลงไปอย่างมาก ดิสเนอร์และคนที่เหลือของ Lone Desert Smoke ได้แต่คำรามออกมาด้วยความโกรธ พร้อมกับเปลี่ยนเป้าหมายจากคนต่างเซิร์ฟเวอร์มาเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน ศัตรูต่างก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น และรีบพุ่งเข้าไปในโบสถ์ มันก็ขึ้นอยู่กับโชค ว่าพวกเขาจะสามารถฆ่าคนที่ถือ Command Order ได้หรือไม่ และยึดมันมาเป็นของตัวเองได้ในอีก สามสิบ นาที เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของคนใหม่ โชคดีที่ Snow Seeker และหัวหน้ากิลด์คนอื่นๆนั้นภักดีต่อฉางเย่ แทนที่จะหักหลัง พวกนั้นกลับเลือกที่จะปกป้อง Lone Desert Smoke และหยุดการโจมตีของพวกทรยศ แต่จำนวนของพวกเขาก็ลดลงมาจนเหลือแค่ ห้า คน แม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่ง แต่ก็ยังสู้ไม่ได้ ฉางเย่ได้หลบการสู้กับ Hourglass Figure ไปก่อน เพราะเขาต้องการฆ่าพวกผู้เล่นที่อ่อนแอ มีโอกาสสูงที่นอกจากหัวหน้ากิลด์แล้ว ผู้เล่นคนอื่นๆจะมีเลือดน้อยหลังจากที่โดน Forbidden Scroll เข้าไป แม้ว่าเลือดจะมีเยอะ แต่ healer คง heal เลือดที่เสียไปกลับคืนมาในเวลาแป๊บเดียวไม่ได้แน่ มันเป็นไปได้ที่ต้องใช้ healer มากกว่า สิบ คน เพื่อ heal คนคนเดียว แน่นอนว่าต้องมีตัวโจมตีมากกว่า healer และแน่นอนว่า healer นั้นยากที่จะรอดมาได้จากการเกิดเหตุการณ์ตะกี้นี้ ฉางเย่เองได้พุ่งเข้าไปในกลุ่มที่วุ่นวาย และเล็งเป้าหมายผู้เล่นที่มีเลือดน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้กดใช้ Indiscriminate แล้วทำการฆ่าพวกนั้นทันที Killing Cliff God of War Devastation God of War Heavy Axe แต่ละการโจมตีนั้นทำ damage กว่า หนึ่ง ล้าน มันไม่ใช่การโจมตีที่ไม่มีภัยเลย damage พวกนี้มีไว้เพื่อฆ่า เฮ้ย ฉางเย่ นายต้องตายตรงนี้ ในที่สุด Hourglass Figure ก็ไล่ตามฉางเย่ได้ทัน และยิงธนูเข้าใส่ การต่อสู้ตอนนี้ต่างจากสงครามในวอลแคนยอนอย่างมาก ครั้งนี้พวกเขาต้องฆ่าฉางเย่ เนื่องจากฉางเย่เป็นคนถือ Command Order ฉางเย่ได้แต่ยิ้มออกมา เธอคิดหรอว่าจะฆ่าฉันได้น่ะ <laughs> ฉางเย่กระพือปีกและพุ่งไปข้างๆเธอ เขาเหวี่ยงดาบของเขาออกไป และเข้าโจมตีที่หลังของเธอ แทนที่จะเล่นวิ่งไล่จับกับฉางเย่ เธอยืนอยู่เฉยๆและสู้กับเขาตัวต่อตัว เธอมี skill ติดตัวซึ่งลบจุดบอดของ hunter ออกไป การโจมตีของเธอยังถือว่าเป็นจรวด missile อยู่ดี เธอยิงธนูขึ้นไปบนฟ้า และมันก็ได้พุ่งลงมาปักฉางเย่เข้าที่หลัง การโจมตีนั้นทำ damage ได้เต็มที่ เนื่องจากพวกมันไม่ได้สนใจพลังป้องกันที่โล่มีให้